ล่าสุดมีการรายงานข่าวว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ได้โทรศัพท์ตรงถึงประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพและอีก 31 ประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเพื่อแจ้งให้ทราบว่า FIVB จะมีการสุ่มตรวจหาสารกระตุ้นในนักกีฬาทุกประเภทอย่างเข้มงวดข่าวลือนี้ยิ่งทวีความน่าสนใจมากขึ้นเมื่อบิ๊กเตรียนหรือตู้เย็นดาวเด่นของทีมชาติเวียดนามได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเวียดนามว่าเธออาจจะเข้าร่วมเพียงแค่การแข่งขันซีเกมส์เท่านั้นและอาจจะไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่กำลังจะมาถึงการตัดสินใจครั้งนี้ของตู้เย็นยิ่งตอกย้ำข่าวลือเรื่องการตรวจสารกระตุ้นเข้าไปอีกเนื่องจากหลายฝ่ายต่างตั้งข้อสังเกตว่าการถอนตัวของเธออาจเป็นการเลี่ยงการตรวจโดปหรือไม่เพราะหากตรวจพบสารกระตุ้นในร่างกายของตู้เย็นจริงอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อทั้งตัวนักกีฬาและสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามซึ่งอาจถูกลงโทษในลักษณะเดียวกับกรณีของรัสเซียที่เคยเกิดขึ้นความคิดเห็นนี้บอกว่าผู้หญิงบ้าอะไรมีกระเดือกมีไข่แน่จริงจะถอนตัวทำไมจะไปตรวจทำไมสารกระตุ้นครับตรวจเพศอย่างเดียวเลยครับจบถ้าเวียดนามตรวจสารกระตุ้นผ่านเราคงต้องส่งรัศมีแขลงสู้กับเวียดนามแล้ว